That may have a bigger bearing as to who emerges victorious. Paris shapes to shoot! A lovely bit of skill there. It's Neymar! It's in! Xavi. Oh, shooting chance! And Paris Saint-Germain take the lead.
สวัสดีครับ ผมbomzaghi4นะครับ เรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ในคลิปนี้ก็ขาดการรีวิวเขาไม่ได้เช่นกันครับ หลายคนเนี่ยเรียกร้องกันเข้ามาแล้วนี่ก็เป็น Featured Player ครั้งแรกใน PES 2021 Mobile นะครับผม Neymar จูเนียร์ครับในร่าง Featured Players Fan Choice นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเก่งสักแค่ไหนครับ สำหรับเนย์มาร์ปัจจุบันอายุ 28 ปีแล้วนะครับ ตำแหน่งหลักของเขาก็คือปีกซ้ายหรือว่า LWF นะครับ ร่างนี้เนี่ยเมื่อทำเลเวลตันนะครับ จะมีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 นะครับ เท้าหลักคือเท้าขวานะครับผม จากโปรไฟล์เนี่ยสามารถยืนปีกซ้ายได้ มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายได้ AMF ก็ได้นะครับผม AMF ก็ 97 เช่นกันครับ ยืนปีกซ้าย AMF เนี่ย 97 เท่ากันนะครับผม ปีกขวา 91 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบกับ base player ให้ดูด้วยนะครับ ความสามารถในการเล่นเกมรุกครับ 93 ครับ ball control การควบคุมบอลครับ 96 เลี้ยงบอล dribbling tight possession เลี้ยงบอลในความเร็วต่ำนะครับ 99 ทั้ง 2 อย่างฮะ ต้อง 99 2 อย่างครับ ไม่งั้นเคืองฮะ <laughs> ส่งสั้น 93 ส่งยาว 89 นะครับ finishing จบสกอร์ 91 ครับผม ยิงลูกฟรีคิก 94 นะ แล้วก็ยิงปั่นไซด์ได้ดีด้วยนะครับ 95 เนี่ย speed เนี่ยก็ไม่ได้เร็วมากนะ สไตล์เนย์มาร์ไม่ได้เร็วแบบ 99 เหมือนกับอันซูฟาตินะ speed 90 นะครับ speed ต้น 94 แต่ดูจังหวะสับขาเขาอีกทีหนึ่งนะ ไม่ได้เชื่องช้านะครับผม kicking power ยิงแรง 85 นะ ยิงไม่แรงนะครับ ยิงค่อนข้างเบานะครับ balance 94 ครับ ทรงตัวนะครับ ความแข็งแกร่งก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะเป็นปีกจอมพลิ้วอยู่แล้วนะครับผม ความอึดเนี่ย 84 นะครับ อาจจะมีแผ่วๆในช่วงท้ายเกมนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนออกบ้างในบางนัดนะครับ แต่ว่าการใช้เท้าซ้ายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ เรียกได้ว่าใช้ได้ทั้งสองเท้าก็ว่าได้นะครับสำหรับเนย์มาร์นะครับ ส่วน skill นะครับแน่นอนต้องมี 10 skill ครับ มี 4 skill เป็นทักษะในการครองบอลนะครับผมก็คือ Flip Flap Marseille turn หรือ Zidane turn นะครับ Sombrero แล้วก็ cut behind and turn นะครับมี skill ยิง 2 skill ครับ ยิงปั่นไกล long range drive 1 skill แล้วก็ dipping shot ด้วยนะครับลาโบน่านะครับเป็น skill ไขว้ขานะฮะ no look pass ส่งแบบไม่มองนะครับยิงจุดโทษนะครับแล้วก็ skill เรียกฟาวล์นะครับ playing style ของเนย์มาร์จะเป็น creative playmaker ครับ ก่อนอื่นผมขอพูดถึงการมาของเนย์มาร์นิดหนึ่งก่อนนะครับผมถ้าเกิดใครเล่นมาตั้งแต่ PES 2019 นะครับถ้ายังจำกันได้นะ เนย์มาร์ในเวอร์ชัน Featured Players ของ PES 2019 กว่าจะออกเวอร์ชันแรกมาเนี่ยก็ช่วงปลายของ PES 2019 แล้วนะครับถือว่าเป็นตัว rare เลยนะใน PES 2019 สำหรับเวอร์ชัน Featured นะครับแต่สำหรับ PES 2020 เนี่ยก็มี feature ออกมาหลายเวอร์ชันนะ ออกมาให้เราได้เลือกเล่นกันในหลายเวอร์ชันนะครับสำหรับเนย์มาร์นะครับแต่มันก็เป็นที่น่าสังเกตนะจริงๆนักเตะระดับเนย์มาร์เนี่ยก็เป็นนักเตะระดับโลกคนหนึ่งเลยนะแต่ก็ไม่มีเวอร์ชั่นไหนที่มีค่าพลังตันถึง 99 หรือ 100 สักเวอร์ชั่นหนึ่งนะต่างกับโรนัลโดกับเมสซี่นะจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองเนาะบางคนบอกว่าน่าจะยังไม่ถึงระดับนั้นหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะผมมองว่าเนย์มาร์เป็นตัวที่แบบโคตรเก่งอะโคตรเก่งนะครับเดี๋ยวเก่งยังไงเดี๋ยวไปดูกันทีละจุดนะครับแต่นี่ย้ำอีกทีนึงนะนี่เป็น Featured Players ของเนย์มาร์ใน PES 2021 เวอร์ชั่นแรกนะครับผมถ้าเกิดใครเถียงผมนะฮะว่าเอ๊ะในฐานข้อมูลในเว็บ Database อะไรต่างๆเนี่ยมี Featured Players ของเนย์มาร์2เวอร์ชันนะครับอีกเวอร์ชันนั้นเป็น Featured Players ที่ออกมาในร่างของ PES เวอร์ชันหลักนะครับก็คือ PC กับคอนโซลนะฮะตอนนั้นเนี่ย PES Mobile ยังไม่ได้อัปเดตเป็น PES 2021 นะครับผมอย่าเข้าใจผิดนะคือในฐานข้อมูลนะมันรวมกันนะครับผมมันไม่ได้แยกว่าเป็น PES Mobile อย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเวอร์ชันแรกของ PES 2021 Mobile ที่เป็น Neymar Featured Players นะครับใครที่ชอบเนย์มาร์ใครที่เป็นสาวกเนย์มาร์นะเห็นไฮไลท์ผมไปบางจังหวะแล้วล่ะจุดเด่นของเนย์มาร์ก็คือเป็นนักเตะที่ครองบอลได้พลิ้วมากนะผมใช้คำนี้เลยนะฮะแล้วผมขอสารภาพเลยนะเนย์มาร์คือนักเตะที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องของการครองบอลนะชอบมากกว่าเมสซี่อีกนะเมสซี่อาจจะครองบอลดีมีทรงตัวดีมากนะครับแต่เนย์มาร์ผมชอบมากกว่านะด้วยการที่เขามีเอกลักษณ์นะเขามี movement ในการครองบอลนะครับจังหวะการสับขาจังหวะการเลี้ยงบอลจังหวะการล็อกไปล็อกมาเนี่ยแล้วเขามี special movement ไงคือมันเหมือนตัวจริงมากอะทุกคนดูที่จังหวะนี้นะครับดูฮะ บางคนอาจจะบอกว่าผมบ้าเลี้ยงบ้าเลี้ยงหรือเปล่าดูครับคือผมอยากจะตั้งใจให้เห็นศักยภาพจุดเด่นของนักเตะที่รีวิวก็คือการครองบอลนะฮะใครที่ดูผมรีวิวมานานน่าจะทราบดีนะครับบางคนบอกว่าพี่ไปเล่นในออนไลน์ครองบอลล็อกบอลแบบนี้ไม่ได้หรอกครับใช่ใช่ครับเล่นออนไลน์มันล็อกไม่ได้อยู่แล้วครับมันหน่วงไป1วิ2วิแค่จับบอลบางทีก็ลั่นเลยใช่ไหม ตั้งใจที่จะเล่นแบบนี้เล่นให้ดูนะครับว่านักเตะคนนี้เขาทำได้แบบนี้สม่ำเสมอฮะนี่ดูครับหลบมา 3-4 คนแหวกมาแล้วยิงติด dipping shot โคตรสวยครับลูกนี้ โอ้โห เดี๋ยวบางคนก็แซวว่าเก่งกับบอทเก่งกับบอทก็ใช่ครับคือถ้าไปเล่นออนไลน์มันเล่นแบบนี้ไม่ได้ เล่นแบบนี้ไม่ได้ครับครองบอล ลื่นๆแบบนี้ไม่ได้ครับ น้อยครั้งมากที่จะลื่นนะ อ่ะผมนอกเรื่องไปเยอะเลย มาดูจังหวะนี้นะครับ เป็น movement เป็น skill ลาโบน่านะที่ผมชื่นชอบอีก skill หนึ่งนะ มันทำให้เรามีอรรถรสมากขึ้นนะครับ นี่เป็นจังหวะหยุดบอลนะครับ คือไขว้ขานะฮะ skill ลาโบน่ามันก็จะมี 3 แบบนะครับไขว้ขาหยุดบอลไขว้ขาส่งบอลนะครับ ส่งบอลเปิดบอลจากด้านข้างนะครับ แล้วก็ไขว้ขารับบอลฮะ ก็เป็น skill ที่เนย์มาร์มีนะ แล้วยิงไกลสุด สวยครับลูกนี้เข้าสามเหลี่ยมไปเลย คือไม่ใช่แค่ครองบอลดีอย่างเดียวนะครับ เขายิงปั่นดีด้วย อาจจะเป็นเพราะ kicking power เขาน้อยครับ kicking power เขา 85 เท่านั้นทำให้มันกลายเป็นการยิงปั่นดีไปเลยอ่ะ เออ สังเกตเดวิดเบคแฮมนะ มี kicking power สูงนะ แต่ว่ามันพอยิงแรงแล้วมันปั่นไปด้วยเนี่ย มันอาจจะดูไม่ค่อยปั่นเยอะนะ แต่สำหรับเนย์มาร์ kicking power 85 นะครับ ก็เลยดูดีไปด้วย ดูจังหวะนี้ครับ ไขว้ขาหยุดบอลอีกหนึ่งจังหวะฮะ เป็น skill ลาโบน่าครับ แล้วก็ครองบอลดีแบบนี้หามุมปั่นอีกแล้วเห็นไหม ผมเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นนะ kicking power เขาน้อย มันทำให้การยิงปั่นเนี่ยมันมีศักยภาพเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมสังเกตนักเตะที่ยิงแรงๆนะ แล้วปั่นค่าพลังการปั่นดีๆนะ มักจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะ มันจะพุ่งแรงอ่ะ อันนี้ผมสังเกตนะ สังเกตนะครับ เท่าที่เล่นมาหลาย ๆ แบบนะ แต่เท่าที่เห็นเนย์มาร์ยิงปั่นดีมากนะครับ ยิงปั่นโคตรดีฮะ นี่เป็น skill gamesmanship ครับ ก็เป็นสีสันนะ เป็น skill เรียกฟาวล์นะครับ ถ้าเกิดใน PES 2019 เนี่ยล้มแบบนี้ยังไงก็ได้ฟาวล์ครับ <laughs> แต่ตอนอัปเดต PES 2020 2021 มาเนี่ย ก็มีบางจังหวะบ้างที่ไม่ได้ฟาวล์นะ ถ้าเป็น 2019 เนี่ยล้มแบบนี้โดนจิ้มหน้าแบบนี้ยังไงก็ได้ฟาวล์ครับ นี่ฮะดูการครองบอลของเขาครับ สุดยอดครับ คือมันไปกับเท้าได้เลยอ่ะ มันพาบอลไปกับเท้าได้โคตรพลิ้วอ่ะทุกคน ล็อกง่ายมากนะ ล็อกง่ายมากนะครับ เราไม่คงไม่ย้อนไปพูดเรื่องการเล่นออนไลน์อีกแล้วนะ ผมไม่อยากพูดทุกคลิปไง <laughs> หลายคนที่ดูรีวิวมาตลอดน่าจะเข้าใจวัตถุประสงค์ในการรีวิวกับบอท6ดาวอยู่แล้วครับ อ่ะเราไม่ได้มารีวิวฝีมือของผมนะ ผมรีวิวฝีมือนักเตะครับ เดี๋ยวผมพูดซ้ำไปเดี๋ยวก็หลายคนที่ดูรีวิวบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเบื่อครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูรีวิวก็ดูไปเรื่อยๆก็น่าจะเข้าใจวัตถุประสงค์ผมครับ ดูจังหวะนี้ครับ ปั่นอีกแล้ว คือมันลงตัวครองบอลพลิ้วนะครับ เราเล่น เล่นได้ทั้งสองเท้าอ่ะ เล่นได้ทั้งสองเท้านะ และจังหวะยิงนะครับ นี่เป็น skill ซีดาน turn ครับ มักเซย turn หรือซีดาน turn ฮะ หมุนตัว 306 องศาครับ แล้วก็ปั่น ติด dribbling นิดนึงด้วย มันลงตัวมันสุดล็อกครับทุกคน มันสุดล็อกครับ อ้าวผมลืมเลย ผมลืมเปรียบเทียบกับค่าพลัง base player ให้ดูฮะ ดูกันสักเล็กน้อยนะครับผม ด้านขวามือเนี่ยตัน 96 คือเวอร์ชัน base player นะครับ ด้านซ้ายมือตัน 97 คือเวอร์ชัน Featured Player ที่เรากำลังรีวิวอยู่นี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่า overall ต่างกันแต้มเดียว แล้วก็ ค่าพลังทุกอย่างเนี่ยมันบวก 1 เกือบหมดเลยนะฮะ บางอย่างก็ไม่บวกด้วยซ้ำนะครับ มีบวก 3 อยู่แค่การเล่นเกมรุกการยืนตำแหน่งก็คือ Offensive Awareness บวก 3 เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนะ กับเวอร์ชัน Base Player นะครับผม แต่ขึ้นชื่อว่า Feature เนี่ยมันก็ต้องเก่งกว่า Base อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ลงทุนเปิดเนย์มาร์ในเวอร์ชันนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้เนย์มาร์เก่งกว่านี้ก็คงต้องรอให้เนย์มาร์ ทำฟอร์มดีๆในชีวิตจริง แล้วก็ติด Featured Player ที่เป็น Player of the Week นะครับ น่าจะเก่งกว่านี้อาจจะถึง 98 นะครับ แต่ก็ลุ้นๆนะ อยากให้มี 99 หรือ 100 บ้างนะครับสำหรับเนย์มาร์นะ เรื่องต่อมาคือการยืนตำแหน่งครับผม ตำแหน่งหลักของเนย์มาร์คือปีกซ้ายนะ แต่ว่าเราเห็นไปแล้วว่า AMF เนี่ยก็ 97 เท่ากันนะครับผม ทักษะแล้วก็ playing style ของเนย์มาร์เนี่ยมันเหมาะกับ AMF อยู่แล้วครับ เขามี playing style เป็น Creative Playmaker นะครับ มันเป็น playing style ของ AMF อยู่แล้วครับ ไม่ใช่ Prolific Winger ที่ยืนริมเส้นนะครับผม ก็เป็นนักเตะที่เน้นครองบอลนะครับ เน้นศักยภาพในการทำเกม พาบอลไปกับเท้ามากกว่านะครับผม ไม่ใช่ตัววิ่งด้วยความเร็วริมเส้น เพราะฉะนั้น speed เขาก็มีไม่สูงมากนะครับผม แต่ มันขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันนะ เพราะบางคนเนี่ยชอบเอาเนย์มาร์ไปยืนปีกซ้าย เพราะจะได้เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วปั่นไกลไง อันนี้เป็นทีเด็ดของเนย์มาร์เลยนะ และบางคนก็ยืน AMF เพราะว่าครองบอลดีครับ แล้วก็ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาไง เพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวผมนะ ไม่ว่ายืนปีกซ้ายหรือ AMF นะครับ ได้หมดครับ เก่งเหมือนกันหมดฮะ ได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับทีมของเรานะ ว่ามีปีกซ้ายที่ดี เร็วๆ จี๊ดๆหรือยังนะฮะ อย่างเช่นอันซูฟาติอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีอันซูฟาติอยู่แล้วก็เอาเนย์มาร์ไปยืน AMF เลย แต่บางคนก็บอกว่าเอาเมสซี่ยืน AMF ดีกว่า มันก็แล้วแต่ครับ ถ้าเอาเมสซี่ยืน AMF งั้นก็เอาเนย์มาร์ยืนปีกซ้ายดีกว่า มันคือสีสันในการจัดทีมกันทุกคนให้มองแบบนี้นะ มันได้หมดครับ มันได้หมดสำหรับเนย์มาร์นะ เพราะว่า playing style เขาเหมาะเลยครับ แล้วก็ทักษะของเขาเหมาะ โคตรเหมาะฮะ กล่าวโดยสรุปนะครับสำหรับนักเตะระดับเนย์มาร์ในเกมนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นนักเตะระดับ rare เลยนะ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวละครลับที่ นี่แหละครับ Featured Players ครั้งแรกมานะ แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับผมถ้าจะเป็นไปได้ก็ต้องโชว์ฟอร์มดีๆ ติด Featured Player Player of the Week นะครับ หรือว่าอาจจะมาในนามของ Paris Club Selection ก็คงต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผมหวังว่าไม่ออกมายากเหมือนตอน PES 2019 นะครับ เพราะว่านี่เป็นนักเตะที่น่าใช้มากๆเลยนะครับผมมีความสามารถในการครองบอลที่ดีมากๆอ่ะดีอันดับหนึ่งในใจผมเลยนะ ถ้าผมให้เลือกนะ ผมให้เนย์มาร์อันดับหนึ่งนะ ดีกว่าเมสซี่ด้วยซ้ำเรื่องของการครองบอลนะครับ เพราะว่าเขามีmovement ที่สวยงามนะฮะทุกคน แล้วก็เรื่องของการยิงด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า kicking power 85 เท่านั้นเนี่ยกลายเป็นดีนะในเรื่องของการยิงไกลแบบปั่นๆนะผมชอบมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Iniesta. Neymar.
And here's Ronaldinho. Neymar. Neymar!